หันหน้ามาดิ
สะ
บ่นดิ
ไอ้กล้องล่ะ
กี่โมงแล้วบอกให้แต่งหน้าตั้งนานแล้วไม่แต่งที
ขวัญ
ก็เขาเพิ่งเข้ามานี่เพิ่งเปิดประตูให้
แล้วมึงแต่งหน้าได้ชั่วโมง
แต่ง10 นาทีกูก็สวย มันก็รู้
หนูเห็นกล้องไหม
ไอ้แก
สวยแค่ตาดิ
แรงมาก ใส่นี่เลยปะ
ใส่อะไร
เป็นแม่
เออ
ใส่ไอ้นี่เลยนะเบนเลยนะ
เล่นเหมือนเดิมทางเดิมเลย
เราจะลืมแล้ว
ก็เดี๋ยว
ว่าไม่มีอะไรมากอยู่แล้ว
ก้าวไง
ในรถก็มี
ก้าวปุ๊บแล้วเดี๋ยว
อ๋อรู้แล้ว
เขามาไงโกงมา ปุ๊บ เขาเอาเหล้ามาให้เรา แล้วเขายังไม่ได้ให้เขาคุยคุยนู่นคุยนี่แล้วเขายื่นเหล้าให้เราบอกว่า เนี่ย ให้แล้วกินให้เต็มที่เลยแล้วกินกินไปกินไปกินอ่ะกินกระดกกินอ่ะ กินไปปุ๊บ อุ้ย คนอ้วนมาค่ะ พี่กิ๊กนางรำที่แต่งหน้าอยู่ปะ นั่นแหละแล้วก็ พอนั่นปุ๊บแล้วกินอ่ะกินเขาบอกให้กินแล้วก็กินกินเนี่ยเขาบอกมีอะไรจะ
ขอ
มีอะไรจะขอด้วยนั่น
มึง
ขอลำแพนสิมาขอกู
อ๋อ
ขอลำแพน เอ้า ไม่พูดอย่างนี้ล่ะไม่พูดอย่างนี้ล่ะนู่นนี่นั่นตอนแรกด่าก่อนเลย
ตอนแรกด่า
ด่า พูดอย่างนี้ผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้ใหญ่ที่ว่าเห็นแกเราขวดเดียวมาจะขอลูกสาว
ด่าเลย ยิ้มไปด้วย
เอ้า
ก็เขาว่าให้
ใช่ใช่นั่งจะได้นั่งเรียงกันไงสามคน
ไหนมึงนั่งไหนล่ะ
ข้างในนู้นตรงนี้ติดเพราะแกนั่งไม่ได้เด็
ไปนั่งที่เดิมเหรอ นั่งข้างกูเหรอ นั่งกว้างๆนั่นแหละ ตรงนี้ก็เปิดเข้าเปิดออกอ่ะ
ตรงนี้กูก็อยากนั่งนะแต่ว่ามัน
นั่งมาหลักกูหยิบลงมาให้ นั่งข้างกันมาละ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวกูหยิบออกนี่ก็ได้
เดี๋ยวนั่งนี่ได้ตรงนั้นจะได้ให้แนทหนูนั่งไป สองคนนั่ง
เราจะเอากล่องมาไว้อย่างนี้
คุณครับ แล้ว
มันจะได้เข้ามานั่งด้วย
เอ้าผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ไม่นั่น บอก ฮะ ได้ อ๋อคือเห็นว่าสวยแล้วก็อยากรำใช่ปะล่ะ ได้ยังได้ที่นั่งยังโอเค
การนั่งกับพี่
อ้าวถ้าพูดอย่างนี้ ยกให้ เดี๋ยวกูออก แม่ พูดอะไรเนี่ย เอาเขาขอลำแพงเขาไม่ได้ขอมึงอย่าร้อนอะไร ปุ๊บปากไปเลย กูไม่ให้ เอานี่กูเป็นแม่มึงแม่อีพลอยจะเรียกแม่อีพลอยปุ๊บ เอ้า เขาจะกระโดดหาย กูไม่ให้ เอานี่กูเป็นแม่เลยแม่อีพลอยจะเรียกแม่อีพลอยออกไป ปุ๊บ เอ้า เขาจะกระโดดหาย